สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบสอง เตะกันอยู่ สาม คู่ เริ่มที่แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไป สามหนึ่ง วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากคูเลียน อัลวาเรสเหมาไป สอง อีกหนึ่งลูกมาจากโรดี้ ส่วนทีมเยือนก็ได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากเอมินอัลดักฮิล สเปอร์ก็เฉือนเอาชนะเบดฟอร์ดไป สามสอง ฮะวันนี้สเปอร์ได้ประตูจากเดสตินี อูโดกี้ เบรนเดน จอห์นสัน แล้วก็ริชาร์ลิซอน ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากนิวมูเป แล้วก็อีวานโทนี่ ส่วนลิเวอร์พูลฮะยังคงฟอร์มโหดฮะเปิดบ้านถล่มเชลซีไป สี่หนึ่ง ฮะได้ประตูจากเดโกโชตา คอนเนอร์แบดลีย์ โดมินิก โซบอสไลแล้วก็ลุยส์ ดีแอสครับ ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลยังนำไปจ่าฝูงตอนนี้เก็บเพิ่มไปแล้ว ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับ สอง และก็ สาม เป็นแมนซิตี้กับอาร์เซนอลมีทีมละ สี่สิบหก อันดับ สี่ และ ห้า เป็นสเปอร์กับวิลล่ามีทีมละ สี่สิบสาม อันดับ หก เวสต์แฮมมี สามสิบห้า อันดับ เจ็ดถึงเก้า ครับนิวคาสเซิลไบรตันแมนยูมีทีมละ สามสิบสอง นะฮะ ส่วนอันดับ สิบ เชลซีก็มี สามสิบเอ็ด ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับ สิบแปด เอเวอร์ตันมี สิบแปด คะแนน อันดับ สิบเก้า เบอร์ลี่มี สิบสอง แล้วก็บ๊วยเป็นเชฟยูที่มี สิบ คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นฮาแลนด์กับซาร่าที่ซัดไป สิบสี่ ประตู มาดูกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะฮะ มีอีก สอง คู่ เวสต์แฮมจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธ แล้วก็วูฟเจอกับแมนยูไนเต็ด ขยับไปดูกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะที่ ยี่สิบเก้า เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็เสมอกับวัตฟอร์ดไป ศูนย์ศูนย์ นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยวัตฟอร์ดขยับมาอยู่ที่ เก้า เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ยังอยู่รองบ๊วยครับในโซนตกชั้นอันดับที่ ยี่สิบสาม มี ยี่สิบสาม คะแนน ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะเกมที่ สามสิบ คือวันศุกร์นี้บริสตอลซิตี้เปิดบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ดค่ำวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์แบล็กเบิร์นเปิดบ้านเจอควีนส์ปาร์คฮัดเดอร์ฟิลด์พบกับเชฟเวนเฮาซิตี้เจอกับทางมิลวอลนอริชเจอกับโคนที่เพรสตันพบอิฟสวิตรอตเทอร์แฮมเจอซาอุแฮมป์ตันสโต๊กพบเลสเตอร์สวอนซีเจอกับพรีมัสวัตฟอร์ดพบคาร์ดิฟแล้วก็เวสต์บรอมจะเจอกับเบอร์มิงแฮมส่วนคู่สุดท้ายแต่วันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์เป็นเกมระหว่างมิดเดิลสโบรจะเปิดบ้านเจอกับทางซันเดอร์แลนด์ ข้ามไปที่ฝั่งสเปนฮะลาลิก้าเมื่อคืนนี้มีนัดตกค้างสองคู่บาร์เซโลนาก็เอาชนะทางโอซาซูน่าไป หนึ่งศูนย์ จากการทำประตูของวิกเตอร์โลเก้ส่วนแอตเลติโกมาดริดก็เฉือนเอาชนะราโย บาเยกาโนไป สองหนึ่ง ฮะเจ้าบ้านได้ประตูจากเรนิลโดแมนดาวาแล้วก็เมมฟิสเดปายนะส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากอาวาโลกาเซียริเวล่า นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยแอตมาดริดกับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ สาม และก็ สี่ มี สี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากันโอซาซูน่ายังอยู่อันดับที่ สิบสอง มี ยี่สิบหก ส่วนราโยอยู่อันดับที่ สิบสาม มี ยี่สิบสี่ และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับคือวันพฤหัสนี้ฮะเกมนัดตกค้างอีกหนึ่งคู่เกตาเฟ่จะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริด และนัดถัดไปเกมที่ ยี่สิบสาม เริ่มคืนวันศุกร์นี้บิลเบาจะพบกับมายอร์กาค่ำวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์มีบาเลนเซียเปิดบ้านเจออัลเมเรีย กรานาดาพบกับลาสพาลมัสอาราเบสเจอบาร์เซโลนาแล้วก็คิโรนาเจอกับเรอัลโซเซดัด วันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์มีบีริวเจอกับกาดิส โอซาซูนาพบเซลตาบิโก เบติสเจอกับเกตาเฟ่แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์เรอัลมาดริดเจอกับแอตมาดริดฮะแล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็นคืน Monday Night วันจันทร์หน้า ราโยบาเยกาโนก็จะเปิดบ้านเจอกับทางเซบียานั่นเอง